ไปดูลูกสาวพญานาคคนนี้
อ้าว
คุณธัญญ่า อาร์สยามบอกเลยปังมากค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะเขาก็ถอยรถมาเนี่ยรถป้ายแดง
ป้ายแดง
3529คุณผู้ชมแล้วบอกเลยธัญญ่า อาร์สยามชื่อนี้มีแต่ความเลิศมันเหมือนลาหูออกจากชีวิตไปคุณผู้ชม
อ้าวพี่แจ๊ค
น้องแจ็คพอตคันนี้ค่ะ มาไม่ทันไรก็รับโชคไปจุกๆค่ะเพราะว่าไปซื้อลอตเตอรี่ตามเลขทะเบียนรถ 3529 ที่เห็นหน้าจอเนี่ยแหละค่ะแล้วใช้วิชาเลขคณิตคิดเร็วคุณผู้ชมคะในการเราซื้อลอตเตอรี่เราต้องสลับไปสลับมาสลับคู่จนถูกลอตเตอรี่เกือบ 30 ใบค่ะธัญญ่าเปิดใจกับพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยแหละค่ะว่าด้วยเซนส์ของธัญญ่ารู้เลยค่ะว่าถอยรถออกมาปุ๊บหนูต้องถูกแน่เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชมให้พระอาจารย์ช่วยเจิมให้คันแรกนะคะเป็นซีวิกก็คือแบบว่าให้พระอาจารย์เจิมแล้วก็ถูกลอตเตอรี่คันที่2มาเป็น BM ก็ถูกเหมือนกันประกอบด้วยธัญญ่าเชื่อว่าปีนี้ครบอายุ 25 ปีแล้วนะคะเป็นเบญจเพสที่ดีค่ะหลังจากที่ปีที่แล้วอายุ 24 ปีฟาดเคราะห์เยอะแยะก็เรารายงานข่าวไปมีข่าวเยอะมาก
ที่รู้กันไป
นะคะคุณผู้ชมแล้วก็ปีนี้ละค่ะธัญญ่า อาร์สยามจะพบเจอแต่ความปังเท่านั้น
เล็งไว้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดว่าเราเจิมปุ๊บคือจะเป็นพระอาจารย์ที่เรานับถือตั้งแต่คันแรกก็ให้ท่านเจิมให้พอเจิมปุ๊บก็จะมั่นใจเลยว่าออก
พอจะบอกได้ไหมครับถูกจักบาท
เอาเป็น 20-30 ใบปีนี้ก็เป้าหมายเราหลักๆเลยเราอยากจะ ปิดค่อยๆปิดทุกอย่างก็เลยคิดว่าเบญจเพสน่าจะเป็นเบญจเพสที่ดี
ปังเนาะ
ใช่เพราะว่า 24 เราเบญจเพสหนักมาแล้วหลายๆเรื่องเลยโอ้น่าจะหมดแล้วค่ะปีนี้ก็เฮงเท่านั้นก็เฮงเท่านั้น
เรียกว่าหมดทุกหมดโศกนะคะแล้วก็เงินเท่านั้นที่ knock everything
น้องดูสดใสอารมณ์ดีขึ้นเนาะ
นะคะแล้วก็เรื่องเดินสายทำบุญธัญญ่าบอกต้องทำนะพี่คือก่อนหน้านี้ไม่เคยคิดเลยนะคะว่าทำบุญแล้วมันจะปังแล้วปรากฏทำไปเรื่อยๆนะคะอย่างที่บอกไปน้องนับถือพญานาคค่ะแล้วก็ตั้งใจที่จะทำโปรเจกต์ใหญ่นั่นคือสร้างองค์พ่อปู่พญานาคให้ครบ9องค์ค่ะล่าสุดนะคะครบองค์ที่4แล้วนะคะที่จังหวัดสุโขทัยแป๊บเดียวเองค่ะโดยธัญญ่าเชื่อนะคะว่าจากจิตศรัทธาตรงนี้เนี่ยแหละค่ะเลยส่งเสริมให้เธอปังงานก็เยอะเงินทองไหลมาเทมาเหมือนอย่างทุกวันนี้เลยล่ะค่ะ
จริงๆเราไหว้ตลอดอยู่แล้วแล้วก็สร้างปู่กับย่าเนี่ยเราก็ยังคงจะสร้างให้ครบ9วัดก็จะได้องค์ที่4แล้วใช่ค่ะก็คือจะครบ9แล้วตามที่เราแบบตามที่เราตั้งไว้แล้วตอนแรกหนูเคยคิดว่าทำบุญอ่ะมันจะเห็นผลตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความเด็กนะเนาะ
ใช่ แต่สุดท้ายแล้ว ทำบุญทำไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันเห็นผลเอง
ค่ะปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยนะคะทำบุญกันเนี่ยก็ดีนะเป็นการเผื่อแผ่เนี่ยแหละ
แล้วก็เป็นการสร้างสมบุญเนี่ยนะคะก็ขจัดปัดเป่าคนที่แบบว่าหวังไม่ดีของเราเนี่ยนะก็ออกไปจากชีวิตเราให้แต่คนที่แบบว่าดีๆนั้นเข้ามาในชีวิตเรา
ใช่ค่ะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ